วิชาที่ยาก และใช้เวลาเรียนรู้มากที่สุด คือวิชาชีวิต ฝันว่าดูลิเก ทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันว่าดูลิเก ทำนายว่าจะหมดเคราะห์และมีโอกาสได้โชคลาภ แต่โชคลาภนั้นจะเป็นในลักษณะของทุกขลาภ ซึ่งลาภนั้นจะมากกว่าทุกข์ สิ่งที่ต้องระวังหากฝันว่าดูลิเก คือการเดินทางไกล ขอให้หมั่นตรวจสอบยานพาหนะก่อนเดินทางให้ดี หากผู้ใดฝันว่าตนเองเล่นลิเก ทำนายฝันได้ว่า ผู้ฝันจะได้รับโชคลาภจากสัตว์เลี้ยง หรือสัตว์สี่เท้า ในระยะอันใกล้นี้ และจำเป็นต้องเดินทางไกล ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องเป็นสำคัญ ทางด้านความรัก คนโสดจะพบเจอกับคนรักได้โดยเหตุบังเอิญ ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันว่าดูลิเก หรือเล่นลิเก ตัวเลขที่ได้คือ 7 5 6 หรือ 2 อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง เพราะองค์ประกอบในความฝันนั้น จะเป็นตัวแปรที่สำคัญ ที่จะทำให้ตัวเลขของความฝันนั้น มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ